หวัดศรีสะเกษที่นี่ชาวบ้านก็ฮือฮากันยกใหญ่เพราะมีการค้นพบตะเคียนอายุกว่าสองร้อยปีชาวบ้านก็เลยไม่พลาดไปที่นี่ดีกว่า มาคุณคือเป็นตะเคียนที่อายุเก่าแก่ด้วย
อุ๊ย
สองร้อยปี
เออ
แล้วก็ขุดพบด้วยนะคะที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองเข็งอยู่ที่ตำบลกฤษณาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
อืม
ที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของต้นตะเคียนยักษ์อายุสองร้อยปีที่ขุดเจอในอ่างแห่งเนี้ยอ่างเก็บน้ำแห่งเนี้ยโดยบังเอิญด้วย
อ่ะ
ไปถามกำกำนันตำบลกฤษณาหน่อยนะคะคุณทองขันสมศรีเขาเล่าให้ฟังบอกว่าต้นตะเคียนนี้นะ
อืม
ปรากฏขึ้นมาจากการที่ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำมันลดลง
อ๋อ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านมาเห็นแล้วแจ้งเรื่องนี้เพื่อให้นำรถไปขุดและนำตะเคียนขึ้นมา
อืม
น้ำลด
ต่อผุดโอ้ยเดี๋ย
ตะเคียนผุด
โอ้โฮ
วมันได้ยินจากที่ไหนเรา
เฮ้ย
ก็ปกติเป็นตอแต่นี่เป็นท่อน
ใช่ อ๋อ
โอ้โฮ
ดูดิใหญ่ขนาดนี้แต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะขุดพยายามทำวิธีไหนในการที่จะยกตะเคียนท่อนนี้ขึ้นมาจากน้ำก็ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ เฮ้ย เออ
เหรอ?
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องมีการอัญเชิญท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านสวัสดีมาทำพิธีขอเชิญแม่ตะเคียนขึ้นจากน้
เออ แล้วสุดท้าย
ค่ะ
ำพอทำพิธีได้ไม่นานสุดท้ายแบบนี้ค่ะคุณ
อืม
นำตะเคียนต้นนี้ขึ้นจากน้ำได้สำเร็จ
เออ
โอ้โฮ
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยนำต้นตะเคียนนี้ไปไว้ที่วัดบ้านสวัสดีและคุณดูนะตะเคียนนี้ไม่ธรรมดา
ยังไง?
ความใหญ่ยาวของเขาสามคนโอบนะ
เฮ้ย
แล้วก็อายุเก่าแก่ถึงสองร้อยปีอย่างที่บอก
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะก็เลยทำให้มีเหล่าผู้ที่มีจิตศรัทธาสาธุชนที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวลงตัวเลขเขารับรู้ข่าวก็เลยพากันมาที่วัดแห่งนี้มาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องบางคนก็ใช้การเพ่งดูนี่
อืม นะ
บางคนก็ใช้การลูบลูบลูบไล่ไล่ทาทาถูถูมองมองจ้องจ้องเห็นไหม
โอ้โฮ ทุกวิธี
แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเลยก็แต่ละคนก็ต้องบอกว่าเขามองเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปนะแต่เห็นแล้วอย่ารอช้าเ
อืม ค่ะ
ยังไง
พราะว่ามันหมด
เอา
อา อะอะไร
อะไรหมด
อะไรหมด
ลอตเตอรี่
อ๋
โอ้โหก็แห่กันซื้อ
อ ค่ะ
ไวอ่ะ
เอาบางคนถูนะถูขึ้นถูลงถูจนแบบโอ้ยเล็บหลุดเลย
จะคิดคิดเหมือนกันเลยเหรอ? โอ้โฮ
อันนั้นขูดแล้วไม่ใช่ถู
งั้นโหดไป
เอาเบาๆถูเบาๆเอาบางคนน่ะเขาถูแบบไม่ต้องถูแรงแต่มันแค่เหมือนแบบเปิดทางอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อะ
อ๋อ
เปิดโชคอ่ะเปิดให้เรามองเห็นแป๊บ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 อย่างเงี้ย
ฮะ เหรอ?
เรื่องของความเชื่อว่าไปนะ
ค่ะ
อา เดี๋ยวเป็นวิธีการเนาะแล้วแต่ใครถนัดใครชอบอะไรก็ว่ากันไป
เออ